โครงการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมทั่วทิศแผ่นดินไทยกระทรวงวัฒนธรรมโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดลักษมีสีดาโดยจัดแสดงทั่วประเทศถือเป็นของขวัญจากรัฐบาลเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนในโอกาสสำคัญต่างๆและการมีเวทีระดับประเทศที่เปิดโอกาสให้เยาวชนทั่วประเทศได้แสดงความสามารถอีกทั้งเพื่อส่งเสริมสืบสานทำนุบำรุงและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมการแสดงโขนตามที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ได้ขึ้นทะเบียนให้โขนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญในการมีส่วนร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยในระดับชาติ กำหนดจัดการแสดงตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 ถึงเดือนกันยายน 2565 จำนวน 14 ครั้งใน 4 ภูมิภาคได้แก่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และกรุงเทพมหานคร
วันนี้นะครับเต่าก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานแถลงข่าวนะครับงานเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมทุกทิศทั่วไทยนะครับ แสดงโขนตอนลักษมีสีดานะครับที่วันนี้แถลงข่าวนะครับโดยท่านประธานในพิธีก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมแล้วก็หลังจากวันนี้แล้วนะครับก็จะมีการจัดแสดงโขนนะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะครับรวมไปถึงวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับตามภูมิภาคที่ได้รับมอบหมายให้ได้จัดการแสดงในงานนี้ครับดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นถึง การแสดงโขนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับจาก องค์การยูเนสโกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง ชาวไทยนะครับรวมไปถึงพี่น้องทั่วโลกเลยนะครับที่ มีการแสดงโขนเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมบ่งบอกถึงรากเหง้าของความเป็น ชาวไทยนะครับได้ออกสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกใน รางวัลยูเนสโกนะครับผมรวมไปถึงได้มีโอกาสที่ได้กลับมาสถาบันที่เราได้เรียนอยู่นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้โขนเป็นที่รู้จักกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวไทยในช่วงปีใหม่นะครับครับก็ ผมก็เรียนจบนะครับผมมาประมาณ10 ปีนะครับก็คือการที่เราจะมาแสดงโขนได้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะเล่นวันสองวันได้คือเหมือนเป็นการอุทิศแรงกายแรงใจให้กับการแสดงโขนเลยนะครับก็คือเหมือนโขนคือลมหายใจนะครับดังนั้นแล้ว ก็น้องๆนะครับที่เข้ามาสานต่อลมหายใจของศิลปะการแสดงนะครับผมประเภทโขนนะครับรวมไปถึงทุกๆประเภทนะครับที่เป็นศิลปะการแสดงที่แสดงออกถึงความเป็นไทยถึงวัฒนธรรมไทยนะครับอันดับแรกก็คือขอชื่นชมก็คือน้องๆมีใจรักมากนะครับที่มีความอดทนต่อความยากลำบากในที่นี้หมายถึงอะไรไม่ใช่ลำบากใจนะครับแต่ว่าลำบากกายหมายถึงว่าเราเหนื่อยในการหัดฝึกหัดโขนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน้องๆก็ได้มีความเพียรพยายามจนน้องๆได้มาทำการแสดงออกสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยิ่งในวาระแห่งชาตินะครับที่เราควรจะมาเฉลิมฉลองแล้วก็ภาคภูมิใจไปกับโขนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนที่ผมได้บอกไปเมื่อช่วงแรกนะครับก็ถือว่า ดีใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านที่มาต่อยอดนะครับสานต่อลมหายใจของศิลปะวัฒนธรรมไทยประเภทโขนครับการแสดงเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนะครับทุกทิศทั่วไทยนะครับผมโขนตอนลักษมีสีดานะครับจัดโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเริ่มวันแรกนะครับฤกษ์ดีนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ยังมีการแสดงทั่วทุกภูมิภาค 4 ภาคของประเทศไทยเลยนะครับสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับของกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับได้ที่ Facebook Fanpage ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือจะเป็นของกระทรวงวัฒนธรรมหรือกรมศิลปากรรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงานที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ